ใครไม่ได้ท้องอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ข้อนี้มันเหมือนกับข้อของ Who is เลยนี่หว่า ก็ถ้าเป็นของ Who is ก็อันนี้แหละ มันมีหมอนอยู่ ก็ฉันอยู่ต่อเวลาเลยแบบว่าหลังเราฆ่าฉัน ก็เขาบอกว่า อืม เอ่อ short yellow hair นะผม มีตาใหญ่แล้วก็น่ากลัวอย่างนั้นเหรอ เออคิดว่าอันนี้นะ เฮ้ย หรือเปล่าวะ อ่า ยังรู้ไม่จบ ยังไม่เราตัดสินได้ เออว่าอันเมื่อกี้แหละ มีอะไรอ่ะ ปากเล็กแต่จมูกใหญ่อย่างนั้นเหรอ อืม อันไหนวะเนี่ย อันนี้ป่ะ โอเค โอเค เอ่อ ลงเท้าหน่อยสิ ไม่ตรง อันนี้เป๊ะเลยอ่ะ อ่ะ Who is his wife อันนี้มันข้อเดิมข้อแรกของ Who is เลยนี่หว่า เฮ้ย ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ Who is the fake princess ไม่ต้องพูดนะผม เป๊ะมากเลยอะ นี่มันอันเดียวกับ Who is ชัดๆเลย แต่แค่ว่าอันนี้มันเป็นของภาษาอังกฤษ Who is a werewolf อืม โอเค ไม่ต้องพูดมาก เฉลยไปเลยเถอะ Who is the thief ก็ใครเป็นโจร อันนี้เห็นดีรถของขวัญแล้วก็ไอ้นี่แล้วล่ะ อันนี้ของมีค่าโทรศัพท์นาฬิกา พอละมั้ง Who is his wife เออก็อันเดิมมาครับ โทรหาที่รัก อืม ไม่น่าจะเกินนะ มีแค่สิบสามข้อเอง ใครรู้พวกเขา อันนี้เป๊ะมากเลย ไปลอกชาวบ้านชาวช่องเขามา ใครจะชนะ ไอ้นี่อ้วนเกินไป ไอ้นี่ไม่ได้ผูกใช่ผูกรองเท้าข้อแรก มา นี่มันชื่อด่าน ไอ คิว Detective จริงเหรอเนี่ย โอเค มีถ้าในเท้ามีปีกแล้วก็มีห่วงยางอีกคนนึง คนนึงไม่มีอะไรเลย ก็ต้องช่วยคนนั้นสิ เอาว่า who is the bad guy ใครเป็นคนเลวไอ้นี่แหละ มันง่ายเกินไป อืม ไอ้นี่ ไอ้นี่ เรียบร้อย สิบสามข้อผ่านไป จบแล้ว ไม่สมควรจะชื่อ IQ Detective อะมันง่ายเกินไป แล้วมันก็เหมือนกับ Who is ผู้ประการเลยด้วยบางบางทีอะโอเค ผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนผมจะคลิปหน้าสวัสดีครับ ก็เป็น part สุดท้ายแล้วเนาะของ Brain Go สองนะครับผมกับ part ของ IQ Detective นะฮะ ก็ไปกันแล้วดีกว่าผมเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ